ท่านสาธุชนทั้งหลายในขณะนี้ท่านกำลังได้รับชมการถ่ายทอดสดพิธีกรรม ที่ศักดิ์สิทธิ์คือการบวชเนกขัมมะที่วัดต้นสนจังหวัดอ่างทอง เพื่อเปิดโอกาสให้บรรดาสาธุชนทั้งหลายที่อยู่ทางบ้าน ได้อนุโมทนาสาธุการก็ได้บุญเหมือนท่านว่า ได้ไปบวชแล้วก็เพิ่มบุญกับผู้ที่บวชด้วย ช่วยให้วาสนาบารมีแก่กล้าในไม่ช้า ท่านก็จะมีโอกาสไปบวชได้ การบวชเนกขัมมะจะทำให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองโรคภัยไข้เจ็บ ทุเลาเบาบางจางหาย การเงินการทองก็คล่องมือเทวดาคุ้มครองรักษา และเป็นการตอบแทนคุณพ่อคุณแม่บิดามารดาเป็นกตัญญูกตเวทิตา จะช่วยให้เราผ่อนหนักเป็นเบาทุเราเป็นหายแล้วก็ ปู่ย่าตายายในอดีตชาติร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติล้านชาติท่านก็จะได้พ้นทุกข์ประสบ สุขไพบูลย์เมื่อเรากรวดน้ำให้ มาบอกชื่อนะ
ชื่อนางนุกูลศรีแสงค่ะ อายุ 73 ปี เกิดปีมะโรง
อยู่ที่ไหนเนี่ย
ราชบุรีค่ะ
ผมมาไกลนี่
ค่ะ
เคยมาบวชไหม
เคยมาค่ะสี่หนหนนี้นะคะ
อ๋ อเคยมาบวชนะแล้วมาบวชเรื่องอะไรเขาเนี่ย
มารักษาสัจจะค่ะ
รักษาสัจจะยังไง
คือขอให้หลานสอบโรงเรียนเบญจมราชูทิศได้ม.1
เบญจมราชูทิศอยู่ที่ไหนในกรุงเทพ
ราชบุรีค่ะ
อยู่ราชบุรีเหรอ
โรงเรียนประจำจังหวัด
โอ้ แล้วสอบเข้าได้แล้ว
ได้ค่ะ
เรียนระดับไหนอ่ะ
ม.1 ค่ะ
อ๋อมัน
ได้ที่ 9
โอ้ระดับ ดีมากเลยเนี่ย ก็บวชไว้กี่วัน บวชไว้กี่วัน
ไม่ได้กำหนดค่ะ
จะบวชกี่วัน
7 วันค่ะ
7 วันแล้วท่านต่อไปจ้ะ
ชื่อเรนูคงยิ่งค่ะ มาจากราชบุรี มาครั้งนี้มาบวชเสริมบารมีให้ตัวเองแล้วก็ทุกคนในครอบครัว แล้วก็อุทิศบุญให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ มาครั้งนี้มาบวช7 วัน
7 วันนะ ท่านต่อไปจ้ะ
ชื่อเข็มสายกิมสวัสดิ์มาจากจังหวัดชัยนาทค่ะ
บวชเรื่องอะไรอ่ะ
มาบวชแก้บนให้ลูกสาวที่ได้รับข้าราชการค่ะ
แล้วราชการเพิ่งบรรจุหรือบรรจุนานแล้ว
บรรจุมาได้ปีกว่า
อ๋อเพิ่งมาแก้บนนะ
ค่ะ
มาบวชกี่วัน
ตั้งใจ3 วันเดี๋ยวจะมาอีกค่ะ
3วัน บวช 3 วันก่อน
ตอนนี้มีเวลาได้1 วันค่ะ
แล้วรับราชการเหรอ
ค่ะ
เป็นอะไรเป็นครู
ค่ะ
อ๋อ แล้วก็ระดับไหน 49
ระดับ8ค่ะกำลังทำ49ค่ะ
48
ค่ะ
49เป็นผู้อำนวยการเหรอ
กำลังทำ49 เป็น อาจารย์ธรรมดานะคะ
โอ้
แต่ว่าทำวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ
โอ้49นี่ก็สูงเลย เงินเดือนขึ้นเยอะเลยใช่ไหมถ้าทำได้ ก็ขอให้สำเร็จสำเร็จนะบอกปฏิเมืองทอง
ค่ะ
ท่านต่อไป
ชื่อเนตรทิพย์อักษรทัพมาจากอำเภอวิเศษชัยชาญมาบวชแก้บน
จังหวัดอ่างทองนะ
ค่ะ
แล้วมาบวชเรื่องอะไร
บวชแก้บนลูกชายค่ะ
ให้ลูกชายเป็นอะไร
ให้ลูกชายปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วลูกชาย
40แล้วค่ะ
อ๋อยัง เป็นภาระให้แม่เป็นห่วงอยู่ ความรักของแม่นะ มีลูกกี่คน
สองคน
อ๋อสองคน
ค่ะ
ผู้ชาย
ผู้ชายทั้งคู่เลย
ทั้งคู่เลย
ค่ะ
อ๋อให้หลอดแล้วท้องนานยัง ลูก
คนโตอยู่บางกอกแอร์ค่ะ
บางกอกแอร์
ค่ะ สายการบินบางกอกแอร์
เป็นอะไรอ่ะเป็นกัปตันหรือว่าสจวต
ทำในออฟฟิศนะคะอยู่ภาคพื้นดิน
เราทำเนี่ยภาคพื้นดินโอ้
ค่ะ
ทำงานสนามบินนะแล้วก็อีกคนหนึ่งล่ะ
อีกคนหนึ่งก็ทำธุรกิจส่วนตัว
โอ้โหแม่เป็นห่วงมากเลย ที่มาบวชกี่วันนะ
บวชไว้เดือนหนึ่งแต่มาผ่อนวันนี้วันครั้งที่5แล้วค่ะ
บวชกี่วันนะครับเนี่ย
วันเดียวค่ะมีเวลาแค่วันเดียว
ครั้งเราแล้ว
ค่ะ
รับราชการเหรอแล้วทำงานอะไร
ลูกชาย
โยมเองนะโยมเองอ่ะ
อ๋อค้าขายค่ะ
ค้าขายอะไรอ่ะ
ขายพวก ของโชห่วยอะค่ะ
อยู่ในตลาดเหรอ
ในตลาดพิเศษ
ตลาดพิเศษแล้วคนเยอะขายดีไหมตอนนี้
ตอนนี้เงียบมากเลยเศรษฐกิจแย่
แล้วคนไม่ค่อยมากันแล้ว
ค่ะ
ปกติ ตลาดพิเศษนี่คนจะคึกคักมากนะ
คนเยอะมากเดี๋ยวนี้เงียบ
แต่ตลาดนัดยังมีคนเยอะนะ
มีค่ะมี
แต่ร้าน ค้าประจำคนเงียบนะ
ค่ะ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ